สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็จะพาทุกคนมาบำรุงต้นโหระพานะคะ ต่ายจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าโหระพาที่ต่ายปลูกไว้เนี่ยในกระถางเนี้ยเพื่อนๆที่ได้ติดตามช่องของต่ายก็น่าจะเห็นกันบ่อยครั้งแล้วนะคะจนหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเห็นจนเบื่อไปแล้วนะคะ คือต้นโหระพาในกระถางที่ต่ายปลูกไว้เนี่ยเขาอยู่ได้นานจริงๆค่ะทุกคนเขายังไม่โทรมไม่เหี่ยวแล้วก็ยังไม่จากไปไหนนะคะ ยังให้ต่ายเก็บกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ และเมื่อวันก่อนนะคะต่ายก็เพิ่งตัดโหระพาไปแบ่งเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะร่องรอยการตัดไป นะคะ นี่นี่เลยร่องรอยการตัดไปตัดไปเยอะเลยค่ะทุกคน ทางฝั่งนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะก็จะมองเห็น นี่รอยการตัดไปนะคะปรากฏว่าหลังจากตัดไปได้ไม่นานค่ะไม่กี่วันเองนะคะ ดูสิคะเขาแตกกิ่งใหม่ แตกยอดใหม่มา แตกกิ่งก้านสาขามาแบบไวมากๆนะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกออกมาเพียบเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ยอดที่ได้ตัดตัดไปนะคะข้างๆก็จะแตกออกมาแล้วก็แตกไวด้วยค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ การบำรุงโหระพานะคะทุกคนบำรุงไม่ยากค่ะโหระพาเป็นพืชที่เรากินใบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องบำรุงเน้นให้ประโยชน์ทางใบกับต้นโหระพานะคะแล้วต่ายบำรุงด้วยอะไรทำไมเพิ่งตัดแล้วก็แบบแตกมาเร็วมากอย่างนี้นะคะวันนี้ต่ายก็จะพามาดูเคล็ดลับที่ต่ายใช้ในการบำรุงโหระพาค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเคล็ดลับที่ต่ายใช้นะคะในการบำรุงโหระพานะก็คือถ้วยนี้เลยค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีแค่ไข่ แล้วก็นมเท่านั้นเองนะคะสองสิ่งนี้ค่ะเอามาใช้บำรุงโหระพานะคะถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ปลูกโหระพาอยู่นะคะใช้สองสิ่งนี้เลย ช่วยดีมากๆนะคะทำให้โหระพาแตกใบใหม่แล้วก็แตกใบใหญ่ใบเขียวด้วยนะคะแล้วไม่ได้ใช้แค่โหระพาเพียงอย่างเดียวนะสามารถที่จะราดรดต้นกะเพราใบแมงลักนะคะแล้วก็ต้นพืชผักอื่นๆได้หมดเลยนะไม่ใช่รดแค่พืชกินใบนะคะอย่างต้นมะเขือเทศต้นพริกก็รดได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าต่ายจะนำส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้ไปใช้อย่างไรค่ะ ไข่นะคะหนึ่งฟองค่ะจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะตัวนี้ประโยชน์เยอะอยู่แล้วนะคะนอกจากจะมีประโยชน์ต่อคนแล้วประโยชน์ต่อพืชเพียบค่ะ เปลือกไข่ก็บี้ไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็นมสดนะคะ จะเป็นนมจืดนะที่ต่ายจะใช้นะคะ เป็นนมจืดค่ะ นมยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่ไปเลยประมาณสองช้อนค่ะ เราก็จะได้ส่วนผสมแบบนี้ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ ไข่แล้วก็นม มีทั้งโปรตีนเลยนะคะทุกคน เน้นเลย ให้กับพืชผักของเราค่ะ แล้วเพื่อนๆก็นำส่วนผสมเหล่านี้นะคะ ไปผสมกับน้ำเปล่านะ หรือว่าจะผสมกับน้ำซาวข้าวก็ได้ แล้วก็นำไปราดรดได้เลยนะคะ ตีให้แตกนะคะ สำหรับไข่ไก่ จะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะ ส่วนผสมที่ได้ในวันนี้เยอะเลยนะคะทุกคน นี่ เอาละค่ะ วันนี้นะคะต่ายใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยต่ายได้เก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ เมื่อวานด้วยแล้วก็เมื่อเช้าด้วยนะคะ รวมๆกันมาก็ได้ประมาณห้าลิตรนะคะ นี่น้ำซาวข้าวอยู่ในกระแป๋งดำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำส่วนผสมของเรานะคะ นี่ น้ำซาวข้าวห้าลิตรนะคะ ต่ายก็จะตักไปประมาณสองช้อน แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเรายังเหลือส่วนผสมอีกเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะนำส่วนผสมเหล่านี้ไปราดรดต้นอื่นๆได้เหมือนกันค่ะ เวลาที่เราใช้ พวกปุ๋ยหมักแบบนี้นะคะ พวกน้ำหมักพวก ส่วนผสมต่างๆเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะนะคะทุกคน เราใช้แค่บางส่วนนะ แต่ว่าเราใช้อย่างสม่ำเสมอค่ะ จะช่วยบำรุงต้นพืชต้นผักได้ดีเลยทีเดียว เมื่อผสมส่วนผสมทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็ราดรดไปได้เลย นี่ค่ะ ตักมานะคะ รดไปเลย รดไปที่โคนนะคะ จะฉีดพ่นก็ได้ รดให้โดนใบก็ได้ ได้หมดเลยนะ เท่านี้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ส่วนผสมที่ต่ายนำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็เอามาใช้บำรุงโหระพากระเพรานะคะ หรือจะใช้เป็นพืชให้ผลก็ได้อย่างเช่นต้นพริก มะเขือเทศ มะเขือเปราะอย่างนี้นะคะ สามารถที่จะใช้ได้เป็นประจำเลยนะคะ ทุกๆสิบวันค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีไข่มาเป็นส่วนผสมนะ อย่าบ่อยจนเกินไป แล้วก็ไม่ควรที่จะใช้ในอัตราที่มากจนเกินไปนะ เราควรที่จะใช้เรื่อยๆในปริมาณที่พืชต้องการนะคะ ถ้ามากจนเกินไปมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อพืชก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ส่วนผสมที่เหลือตรงนี้นะคะ นี่ นี่ถ้วยนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะนำไปใช้กับต้นพืชอื่นๆนะคะ เอาละค่ะ ผสมลงในบัวรดน้ำ ประมาณสองช้อนนะคะ คนให้เข้ากัน เรารดต้นเล็กๆได้นะ สูตรนี้นะคะก็คืออ่อนโยนต่อต้นพืชนะคะ นี่ค่ะ ต้นกะเพราเล็กๆที่ต่ายปลูกอยู่ในกระถาง สามารถราดรดได้ค่ะ อ่า แล้วน้ำในบัวรดน้ำยังเหลืออยู่นะ เราหันมารดทางนี้ด้วยนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะทุกคน ผักกาดค่ะ คะน้าก็รดไปเลย คะน้าเพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำตามกันดูนะคะ ใครต้องการบำรุงโหระพา ให้โหระพาของเพื่อนๆเนี่ยมีความแข็งแรง แตกใบแตกกิ่งออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะ ก็ลองทำตามกันดูได้เลยค่ะ แล้วเนี่ยโหระพาที่อยู่ในกระถางพวกนี้ของต่ายนะคะ ก็อยู่กับต่ายได้นานจริงๆเลยค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ